ร่วมงาน To Mom with Love สองพันสิบเจ็ด ณ บริเวณชั้น จี ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด อโศก แฟนๆ ก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆของคู่แม่ลูกคนดังปิ่นเกตมณีวัฒนศิลป์ และเจ้านายจิ่นเจตวัฒนศิลป์เลยถามถึงเรื่องความฮอตของน้องเจ้านายที่ตอนนี้สาวๆอยากสมัครเป็นลูกสะใภ้เต็มบ้านเต็มเมือง แต่ก็มีข่าวแว่วว่าน้องเจ้านายกำลังคุยกับแบมแบมทิตารี ภักสิริชยานนท์เน็ตไอดอลสาวหน้าหวานด้วยภูมิใจไหมที่ลูกชายมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ปิ่น ภูมิใจแต่ก่อนภูมิใจคือตกใจก่อนเพราะปกติก็จะเจอแต่ของคุณพ่อพอมาถึงรุ่นลูกก็โอ้อย่างนี้แล้วเหรอ เพราะว่าเราเห็นเขาเป็นเด็กตลอดในสายตาแม่เราก็จะมองลูกเราเป็นเด็กยังไม่เห็นว่าเป็นศิลปินนักร้อง แต่พอแบบนี้ก็ค่อยๆปรับตัวทำความเข้าใจว่าก็ดีนะมีคนมาเอ็นดูลูกเราเรียกว่าตามคุณพ่อมาติดๆใช่ค่ะ สะใภ้เต็มบ้านเต็มเมืองเลยปิ่น ดีมากเลยเพราะตอนแรกไม่มีลูกสาวอยากมีลูกสาวปรากฏว่ามีลูกสาวเต็มเลยหัวเราะถามว่ามีคนมาสมัครเยอะไหม มาทั้งเก้งกวางบ่างชะนีทุกเพศทุกวัยค่ะบางทีมีผู้ใหญ่มาพูดว่าสวัสดีค่ะคุณแม่เราก็เขินน่ะ หรืออย่างเด็กตัวจิ๋วจิ๋วก็บอกว่าชอบพี่เจ้านายเออน่ารักอะเอ็นดูมาสมัครเป็นลูกสะใภ้เต็มไปหมด เห็นว่าไม่อยากให้คุณแม่เล่นละครเจ้านาย มันเหนื่อยครับปิ่นแม้เดี๋ยวก็ไม่อยู่แล้วแม่ก็เหงาก็มีบ้างนิดหน่อยพอสนุกค่ะถามว่าทำได้ไหมเรื่องลดเซ็กซี่ คือเราไม่ได้จะทำตัวเซ็กซี่นะคะแต่พอลูกโตขึ้นเขาก็อาจจะมองอีกมุมนึง เป็นห่วงความปลอดภัยเพราะเดี๋ยววับแวมเกินไปก็ทำความเข้าใจกันและกันแต่ว่าก็ไม่ใช่อยู่ๆจะให้ใส่เสื้อคอเต่าแขนยาวขายาวแม่ก็เป็นลมในยิ้มห่วงเรื่องสาวสาวไหมปิ่น กับเจ้านายไม่ค่อยห่วงค่ะห่วงที่เจ้าขุนค่ะหัวเราะเจ้าขุนซ่ามากคือเขายังเด็กอยู่ บางทีก็ไม่ค่อยคิดอะไรก็เลยต้องบอกว่าต้องคิดอะไรบ้างบางทีขุนมันสนุกร่าเริงขยิ้ม เห็นเจ้านายถ่ายรูปกับสาวสาวคนก็เลยคิดว่าเป็นแฟนเจ้านาย ไม่คิดมากครับก็แล้วแต่เขาจะคิดหัวเราะข่าวกับน้องแบมแบมเจ้านาย แบมแบมเป็นลูกของพี่บอยเพื่อนร่วมงานคุณพ่อครับซึ่งพี่เขาก็โตกว่านะครับนายก็จะสนิทกับเบลคือคนกลาง ซึ่งมาร้องในคอนเสิร์ตพ่อให้ก็จะสนิทกันมากกว่าแต่ว่าแบมเป็นไปไม่ได้เลยครับยิ้ม แต่รู้จักกันจริงครับแต่ไม่ได้มีอะไรพอมีข่าวตกใจไหมเจ้านาย ไม่นะครับก็ขำยังฝากเบลไปถามเลยว่าอะไรนะหัวเราะเพราะมันไม่ได้มีอะไรจริงๆครับก็ขำๆกันจริงๆในคอมเมนต์ไลค์เพื่อนทุกคนในอินสตาแกรมนะครับเป็นคนอารมณ์ดีหัวเราะ คุณพ่อคุณแม่เตือนยังไงบ้างเวลาเป็นข่าวเจ้านาย พ่อกับแม่ก็บอกว่าเราก็เป็นตัวเองอย่างนี้แหละเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆครับ ถ้ามีเดี๋ยวบอกเองครับยิ้มตอนไปเมืองนอกมีสาวฝรั่งเข้ามาบ้างไหมเจ้านาย อันนี้ไม่รู้ครับหัวเราะแต่สเปคนายสุดท้ายก็ต้องคนไทยครับยิ้มแม่ดูดูเรื่องสาวๆให้ไหมปิ่น ยังไม่มีค่ะคือปิ่นเห็นเขาเป็นเด็กอยู่และคิดว่าตอนนี้ยังไม่ซีเรียสยังไม่ได้จีบใคร ยังไม่มีใครมาอะไรเยอะแยะมากมายก็ปล่อยไปก่อนตามธรรมชาติตามประสาเด็กๆเขาก็อาจจะมีคุยกันบ้าง ก็น่ารักดีถ้าเกิดไม่มีก็แปลกนะหัวเราะไม่ถึงขั้นสั่งห้ามใช่ไหมปิ่น ไม่เคยห้ามเลยค่ะมีมาขอคำแนะนำเรื่องความรักไหมปิ่น มันยังไม่มีจริงจังขนาดนั้นค่ะเลยยังไม่ได้ถามแต่ว่าก็จะสอนเขาเสมอว่าเราต้องให้เกียรติผู้หญิง วิธีที่เราจะเลือกคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตเราต้องยังไงอะไรที่ไม่ดีก็ยกตัวอย่างให้ดู อะไรที่ดีก็ยกตัวอย่างให้ดูแต่จะไม่ไปห้ามมนูนี่เดี๋ยวแม่จะตามไปดูถ้าไปเดทอันนี้ไม่มีแน่ๆหัวเราะ ถ้าเกิดมีแฟนจริงๆก็ไม่หวงปิ่น ไม่หวงเลยเพราะปิ่นบอกว่าถ้ามีแฟนหรือมีใครก็ต้องพามาให้พ่อแม่รู้จักพามาเที่ยวบ้านมาทานข้าวด้วยกัน เจ้านายเขาก็โอเคแต่เจ้าขุนบอกจริงเหรอหัวเราะคือมันต่างกันเลยเจ้านายก็เลยไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ หัวเราะจะกล้าพาสาวไปให้แม่รู้จักไหมเจ้านาย มันก็ต้องแหละครับยิ้มเพราะยังไงก็ต้องรู้อยู่ดีเวลามีข่าวกับสาวๆคุณพ่อคุณแม่มีมาคุยกันไหมปิ่น ถ้าข่าวกับน้องแบมแบมคือไม่มีอะไรเลยเรารู้จักกันพี่เจกับพี่บอยพ่อน้องแบมแบมก็ทำงานด้วยกันทุกวัน ก็เลยไม่มีอะไรที่จะต้องสงสัย